น้อยไอ้เป็นผู้น้อยบรรทุกไหม
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับเป็นวิดีโอคลิป
ที่มอเตอร์ไซค์คันเก่าเขาไม่แล
การแสดงของน้องอิงเพชรบ้านแพงนะครับ
ปิกอัพคันโกโตโยต้ามาคักแท้
หลังจากจบโชว์นะครับ ก็เป็นการถ่ายรูปกับ FC
มาเที่ยวมาแวะส่งเจ้าทุกเสาแล
การแสดงนี้อยู่ที่วัดบางปิ้งจังหวัดสมุทรสาคร
มาเที่ยวมาแวะส่งเจ้าทุกเสาแล
ก็เป็น
มอเตอร์ไซค์ห่างมอเตอร์ไซค์ห่างทางลูกลัง
ช่วงเมื่อคืนก่อนที่ผ่านมานี่นะครับ
ฝุ่นก็เกิน
ก็ได้ทำการแสดงแฟนคลับแน่นหน้าเวทีเลยนะครับ
จับตัวจนหัวแดง ปิกอัพคันโกโตโยต้ามาคักแท้
ตอนนี้ก็ บ่าวเอกกำลังโชว์อยู่นะครับเป็นเพลงที่
ผู้สาวแก้มแดงเคียงคู่ไปกับเขา
โชว์ต่อจากน้องอิงนะครับ
ผู้สาวแก้มแดงเคียงคู่
อ๋อตอนนี้กำลังถอดพวงมาลัยอยู่นะครับมาลัยโอ้โหถอดยากเลยครับ
ไปกับเขาอาลา
เนื่องจาก
เอาขอเสียงคนอีสานหน้าตาดีดังๆได้แล้ว
เยอะมากเลยนะครับพวงมาลัยแบบล้นคอล้นแบบดูดิครับ เอาแล้วพอยุทธก็
โอ้หลายครับ ขอบคุณครับ
ดูจะถือยังไงครับ เยอะจริงๆคนถือยังลำบากเลยน้องหญิงคล้องคอครับท่านผู้ชมดูเอานะครับ
เฮ้ยขอบคุณครับ
สุดยอดมาก อันนี้คือบรรยากาศที่
เขา มีรถรับส่ง
วัดบางปิ้งนะครับ
ชมยงลืมสอนให้เรา
ซึ่งแฟนคลับก็ มาลัยทั้งของขวัญมาให้เพียบเลยนะครับ
เขา
เพราะเนื่องจากน้องจะ
มียศมาอวด
ขึ้นอีสานแล้วนะครับ
เป็นตำรวจร้อยตรีมีดาว
ไปที่ ต่องานอีกหนึ่งงานอีกวันหนึ่งแล้วก็ไปยาวเลยนะอีสานนะครับ
จบในร้อยมันมากมากไม่เบา ส่วนตัวเราราชภัฏมอกระเทิน น้ำตาผู้น้อยน้ำตาผู้น้อยย่อยยศยศ อยากจะมีรถปิกอัพขับเลือเกิน มอเตอร์ไซค์ห่างมอเตอร์ไซค์ห่างเข้ามังมัน อยากจะกู้เงินสหกรณ์ผ่อนรถยนต์ อยากจะกู้เงินสหกรณ์ผ่อนรถยนต์ เฮ้ เอาคนโสดคนโสดส่งเสียงดังๆเนี่ยเลย สุดยอด มา เขามีรถรับส่ง ชอบยกลืมสอนไทยเรา เขามียศมาอวด เป็นตำรวจร้อยตรีมีดาวจบในร้อยมันมากมากไม่เบา ส่วนตัวเราราชภัฏพอกระเทิน น้ำตาผู้น้อยน้ำตาผู้น้อยย่อยยศยศ อยากจะมีรถปิกอัพขับเรือเกินมอเตอร์ไซค์ห่างมอเตอร์ไซค์ห่างเข้ามา อยากจะกู้เงินสหกรณ์ผ่อนรถยนต์ อยากจะกู้เงินสหกรณ์ผ่อนรถยนต์ ขอบคุณครับ
ตอนนี้พี่สังสวัสดีพี่น้องครับต้นวิมลชัยสวัสดีพี่น้องครับ ยศแค่จ้าวาสนาบ่ได้ติดดาวแข่งเก่าเก่าน้องขาวบ่ได้ข มันปืนสามแปดมีสนิมบ่ค่อยใช้งาน ชีวิตราชการผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ไทย หากสาวหนึ่งเจ้าเธอจึงตรึงใจน่าดู แม่โฉบตรูเธอเป็นลูกสาวผู้ใหญ่ตรวจของที่มาหลายปีหูจักบางใจ เกี่ยวแม่บ้านผู้ใหญ่กินต้มไก่ประจำประจำ ขอเสียงคนโสดไปแล้ว มาวันหนึ่งตำรวจต้องตรวจกะโหลกทหารตกนั่งคุยกับแม่งามคำร้อยโทดาวของโตยังเฮ้ยดาวไม่ทักทายสักคำเธอจะทำตามตามใจ ตำรวจไทยต้องเจ็บปวดรวดร้าวก็ยิงเจ็บใจจริงเพราะอยากเห็นปืนลั่นไกล ทหารหนุ่มมาเวียนเธอก็เปลี่ยนใจเก่งแต่จับผู้ร้ายจับหัวใจเธอบ่ได้ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกรางวัลน้ำใจที่พี่น้องมอบให้กับศิลปินด้านหน้าเวทีครับผม อยู่น้ำกันจนฮอดวินาทีสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อ เอาขอเสียงคนโสดหน่อยเร็ว โอ้ทั้งพี่กับคนโสดหลายเนาะ ยศแห่จ้าวาสนาผู้ใดติดดาวแง่งเก่าเก่า
อันนี้น้องเล่นอยู่กับ
รองเท้าผู้ใดขัดมันปืนสามแปดที่สนิมบ่ค่อยใช้งาน
บ้านฮักนะครับ เพราะวันนี้จะมีบ้านฮักหลายกลุ่มมานะครับ
ชีวิตราชการผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ไทย
หน้าเวที มามอบของขวัญถ่ายรูปกันเพียบนะครับ
หากสาวหนึ่งเจ้าซึ้งซึ้งใจน่าดูแม่จูบรู้เธอเป็นลูกสาวผู้ใหญ่ตำรวจของที่มาหลายปีหูจักบางใจ เที่ยวแวะบ้านผู้ใหญ่กินต้มไก่ประจำประจำ มาวันหนึ่งตำรวจต้องตรวจกันโลกทหารบก คุยกับแม่งามคำเป็นร้อยโทดาวของโตของแง่งดำดำไม่ทักไอ้สักคำเธอยังทำตำตาตำใจ ตำรวจไทยต้องเจ็บปวดรวดร้าว
ก็อันนี้ก็
เจ็บใจ
โชคดีนะครับผมยอมแบกขาตั้งสูงไปนะครับโหถ้าเอาขาตั้งเล็กไปนี่จบเลยครับ
เพราะอยากเห็นปืนลั่นไก ทหาร มาเวียนเธอก็เปลี่ยนใจ เก่งแต่จับผู้ร้ายจับหัวใจเธอบ่ได้เลยจับหัวใจเธอบ่ได้เลย
ถ่ายไม่ได้เลยครับเพราะว่าคนเยอะแน่นหน้าเวทีหมดเลย อันนี้ผมเอาขาตั้งสูงไปนะตั้งคู่กับทีมไลฟ์สดนะครับ
จับหัวใจ เธอบ่ได้
ก็เลยสามารถ ซูมได้แล้วก็ส่อง
ขอบคุณทุกรางวัลน้ำใจขอบคุณครั
ให้ชัดหน่อยนะครับ
บ
คือถ้าขาตั้งเล็กนี่ส่องไม่ถึงเลยครับ แล้วก็รอบนี้นี่คลิปนี้ผมบันทึกเป็นระบบ โฟร์ เค ให้ท่านผู้ชมรับชมแบบคมชัดไปเลยนะครับ เลือกท่านสามารถเลือกชมระบบ โฟร์ เค นะครับ สองหนึ่งศูนย์ พี ได้เลยครับ สำหรับคนที่ สำหรับคนที่เน็ตถึงแล้วก็เครื่องรับ โฟร์ เค ได้ด้วยนะครับ ถ้าเครื่องธรรมดาก็ดู หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ ก็ชัดแล้วครับ
อนาคตของน้องต้องดี ส่วนตัวพี่มองมนคนข้างหน้าเหลือใจ ใจลาเห็นน้องจบคู่มาน้ำตาและยาวคิดเห็นข้าวตะกี้เขาเรียนห่วงกัน ต่อไอ้นั้นเรียนอยู่ปสามสำหรับผู้คนงามอยู่ปสองเด้อน้อง สองเข้าเบาน้ำกันก็พร้อมพี่กับหมอคน แต่รอเกียง นกอีเอียงเสียงผู้จูจีห่างกันมาหลายปีพี่บ่มีวันเอิง ตกเฮือนเพื่อนกันเดินตรีมาพักหลายปีห่าง เอาหน้าละเอียด แม่เคยใจ บอกเคยบอกเคยวาจา สาวนาอย่างเราเฝ้าคนละมือจะแตกไม่อะไรแน่เปลี่ยนกายหัวใจคงแน่แตกมันหายเดินกายไปสอบนักเรียนเล่นหลายเมื่ออยากไปเรียนหนังสือน้ำน้องคือเก่าแนวคำบอกกล่าวเบาตอนนั้นทำสักคน ใจว่าวุ่นเปลี่ยนมองหาวาสนาเจ้านา สอ น้องเอียนดี ขอให้ครับ อยู่ใสอยู่ใสแม่ห้างอยู่ใส นี่คือจอมยุทธเด็กว่าแม่นจอมปลวกแต่มามีใจสวัสดีพี่น้องทุกคนครับ ไปจังไม่เจอไม่ห่างมาจากเป็นตาตอนนั้นนะอายุอาไปแล้วได้เป็นสาว
ออกมาแล้วนะครับขวัญใจหลายๆคนนะครับโอ้พ่อพ่อแม่แม่ชอบมากนะครับไดมอนด์ฤทธิไกรนะครับโอ้มาแล้วครับกับท่าเต้นนะครับ ตอนนี้เริ่มจะเหมือนพ่อไปทุกอย่างเลยนะครับมี เข็มขัดหมุนด้วยนะครับ ท่าตรงท่าเต้นนะครับเริ่ม เริ่มจะเป็นไหมไทยแล้วนะครับ มี เข็มขัดหมุนด้วยนะครับนะครับ ตอนนี้มีโชว์ทีเด็ดด้วยนะครับ มีหมุนหมุนหมุนในตัวเข็มขัดโชว์ด้วยนะครับ ดูสลับเอานะครับ บ้างไดมอนด์บ้างนะครับ
ไอ้บังเสยไม่ห่างหัวใจ เจ้าสบายใจได้ยินในใจในหุ่นอีกทีว่าหุ่นสวยๆแม่ชมมาสู่กับหุ่นดอไม่แก่ถึงเป็นแม่ห้างกับพ่อในห้างละคือกระทอสงการไปคงมาพอหน้าเป็นน้องก็เลยนิยมนิยมนิยมพี่แสนนิยมอยากในน้ำนมอยากลองอยากจองเป็นผู้สร้างสมแม่ห้างภาษาตาคมเป็นหนึ่งในล้านสละแก้วตาถึงเวลาที่ผ่านมาไม่เป็นปัญหาจะได้เดินปัญหาบอกมีบอกมีปัญหานั่งเลย คำเอ่ยโอ้ว่าสาวแม่ห้างระดับไม่ดับไม่ดีอีดีเดอสมประการนั่นนี่คือสิ่งที่พี่ต้องการก็ให้ถึงก็ถึงก็ถึงก็จ้าจ้าถึงก็ถึงก็ถึงก็จ้าจ้าต้นไหนมาไล่คนก็ตามฟังแล้วมันบอกฟังฟังแล้วมันบอกห่างยังก็พอได้น้องพี่ อยากร่วมชีวิตกับแม่ห้างซะแล้ว ขอเสียงแม่ห้างหน้าตา
เอาท่านผู้ชมนะครับ นี่อุ๋งอิ๋งมาแล้วครับ เว้ยมาเต้นกับ ไดมอนด์นะครับ นี่นะครับโอ้ น่ารักเวอร์คู่ฮอตเลยเนี่ยนะอุ๋งอิ๋งก็ฮอตไดมอนด์ก็ฮอตนะครับ นี่อุ๋งอิ๋งโชว์สเต็ปครับปาดนะฮะ แฟนคลับกรี๊ดใหญ่เลยครับ
ตอนสุชาดาสวัสดีค่ะ